ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ภูมิใจเสนอ แปดพฤศจิกา ป.ปลามาขายเหรียญ อี พี ที่สามสิบเอ็ด ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงชายทุกคนทุกท่านเลยฮะเข้าสู่ช่องของป.ปลามาขายเหรียญ อี พี ที่สามสิบเอ็ดตรงกับวันที่แปดเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการเหรียญที่ป.ปลาตั้งใจนำมาแบ่งปันกันในคลิปนี้เนาะก็ มีทั้งเหรียญที่กำลังได้รับความนิยมค่อนข้างสูงแล้วก็เหรียญที่ยังพออ่า เล่นหาสะสมนิยมกันประปรายเนาะ อาจจะเป็นเหรียญผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่ายก็อาจจะมีอยู่ในช่องของป.ปลาเพราะว่า แต่ละคนละท่านนั้นก็ มีการซื้อขายมีการสะสม ไม่เหมือนกันเนาะใจใครใจมันประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการเหรียญเนาะอ่ะ สำหรับใครที่ชอบสะสมเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกฮะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ราวๆสักสิบหกวาระต่อหนึ่งชุดสำหรับเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะนำทีมโดยเหรียญอาเสด็จพระนครแล้วก็หนึ่งบาทสามรอบ กีฬาเอ็นทีเกมครั้งที่สิบสามบ้างครั้งที่อ่ะใช่ไหมเอ่ยท่านผู้ชมฮะครั้งที่เก้าครั้งที่สิบสามอะไรประมาณนั้นเนาะอ่ะแล้วก็เนี่ยท่านผู้ชมฮะ เรามีกันอยู่สองชุดท่านผู้ชมฮะเต็มเลยนะฮะเต็มทั้งสองชุดเนาะ ด้านบนสุดนะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานน้อยผ่านการใช้งานน้อยถ้าตามเพจต่างๆก็ชุดหนึ่งก็จะอยู่กันที่ราวๆสักพันกว่าบาทถ้าหากไม่ผ่านการใช้งานเลยก็พันสูงๆเลยท่านผู้ชมฮะแต่ว่าบังเอิญเหรียญของป.ปลานั้นเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานฮะแต่ด้านบนสุดท่านผู้ชมฮะเป็นผ่านการใช้งานน้อยเนาะผ่านการใช้งานน้อย มีไหมฮะมีไหมใครอยากได้เหรียญหนึ่งบาท ที่ระลึกครบทั้งสิบหกวาระผ่านการใช้งานน้อยด้านบนฮะ ใครอยากได้เหรียญนี้ อ่ะป.ปลาขายเลยฮะหกร้อยห้าสิบบาทเพราะว่าเป็นผ่านการใช้งานน้อยสภาพก็ประมาณแบบนี้ถ้าสภาพสวยกว่านี้ป.ปลาก็จะ ดั้มราคาขึ้นสูงกว่านี้เป็นอย่างแน่นอนเนาะก็ช่องป.ปลายังยืนยันเสมอว่าขายของตามสภาพนะขายเหรียญตามสภาพอาจจะมีเหรียญที่ อ่าค่อนข้างจะ ดูหมองๆอ่าขาวๆบ้างอะไรบ้างนะก็ประมาณนั้นเนาะแต่ด้านบนสุดก็เป็นเหรียญเหรียญที่ยังติดน้ำเงากันอยู่ท่านผู้ชมฮะนะไม่ใช่เหรียญใหม่เลยนะฮะแต่ยังติดน้ำเงากันอยู่ผ่านการใช้งานน้อยฮะท่านผู้ชมฮะ <coughs> อ่ะเมื่อกี้บอกเท่าไหร่หกร้อยห้าสิบ อ่าหกร้อยห้าสิบแล้วท่านผู้ชมนะ จริงแล้วปอปาจะขายเจ็ดร้อยแต่มามองสภาพเหรียญแล้วก็อ่ะถือว่าอืมทุบราคาปลายเดือนกันแล้วกันอ่ะต้นเดือน <laughs> ทุบราคาต้นเดือนกันนะปอปาให้หกร้อยห้าสิบฮะ อ่ะแถวบนนะฮะเอาคราวนี้เราขยับมาด้านล่างท่านผู้ชมฮะด้านล่างก็ครบทั้งสิบหกวาระเช่นเดียวกันแต่เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะผ่านการใช้งานมากท่านผู้ชมฮะก็ดูเอานะจะมีแจ่มๆเลยก็อ่าเหรียญนี้ ครบยี่สิบห้าปีของการอนามัยโลกก็คือผลิตมาล้านเหรียญเองแล้วก็เหรียญนี้ก็ยังดูสวยอยู่นะแต่ภาพรวมแล้วเนี่ยนะภาพรวมแล้วเนี่ยก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะดูเอาเนาะชุดนี้ใครอยากได้ฮะปอปาขายให้ชุดละห้าร้อยบาท ด้านบนสุด ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะสีสันของผิวเหรียญนะฮะเขาจะแตกต่างกันอยู่เนาะแตกต่างกันอยู่ฉะนั้นด้านบนหกร้อยห้าสิบด้านล่างปอปาขอห้าร้อยบาทอ่ะประมาณนี้นะฮะ ปอปาขายของตามสภาพย้ำอยู่บ่อยๆย้ำอยู่เสมอ ว่าขายของตามสภาพของเหรียญโอเคเนาะ ต่อมาท่านผู้ชมฮะมีกันอยู่กี่วาระเนี่ยสำหรับเหรียญเราขยับมาที่เหรียญสองบาทนะท่านผู้ชมเนาะสองบาทที่ลึกเราได้มาสะสมก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบวาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะยี่สิบวาระไม่ซ้ำเรามีกันอยู่สองชุดฮะนะสองชุดตรงนี้เอาไล่มาไล่มาฮะสภาพเหรียญก็ผ่านการใช้งานบ้างผ่านการใช้งานน้อยบ้างฮะบางเหรียญก็อาจจะไม่ผ่านการใช้งานแต่แยกแยะให้เป็นนะท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานแบบเก่าเก็บกับ ไม่ผ่านการใช้งานน้ำเงาจับวิงวิงเนี่ยราคาเหรียญจะไม่เหมือนกันนะฮะราคาเหรียญเนี่ยไกลกันเป็นครึ่งเลยนะจะบอกให้นะสำหรับเหรียญที่ ตัวติดผลิตน้อยหายาก โอเคเนาะ ทีนี้เรากลับมามาพูดถึงเหรียญสองบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะสภาพเหรียญสวยแบบเนี้ยอ่ะ ยี่สิบวาระไม่ซ้ำเดินมาถึงครึ่งทางฮะใครอยากได้ฮะ เหรียญหนึ่งก็เท่าไหร่นะ
ยี่สิบ เหรียญอะไรคะ
อ่าโอเคท่านผู้ชมมาสรุปแล้วภาพรวมก็คือเหรียญละสิบห้าบาทนะฮะยี่สิบเหรียญยี่สิบวาระไม่ซ้ำอ่ะเหรียญละสิบห้าบาทท่านผู้ชมฮะถือว่าลงราคากันแล้วนะฮะเดินมาถึงครึ่งทางนะครึ่งทาง ใครอยากได้ฮะนะสะสมครึ่งทางไปก่อนครึ่งทางที่เหลือก็มาว่ากันใหม่เนาะตรงนี้เรามีกันอยู่สองชุดฮะยี่สิบวาระไม่ซ้ำปกติเหรียญสองบาทที่ลึกจะมีประมาณสี่สิบเอ็ดวาระเรานำมาแบ่งปันกันสองชุดนะยี่สิบวาระไม่ซ้ำสรุปภาพรวมแล้วก็ตกเหรียญละสิบห้าบาทอ่ะก็ไปคูณยี่สิบเหรียญยี่สิบวาระเอาเองเนาะก็ประมาณนั้นนะฮะโอเคเนาะจบจากตรงนั้น อ่ะจบจบตักตรงนี้แล้วจบจากตรงนี้แล้วเรามาดูฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญกาญจนาภิเษกนะที่ก่อนหน้าโน้นเนี่ยท่านผู้ชมฮะนะหลาย ช่องหลายทางก็ทำราคาไว้ระดับค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่มาปัจจุบันนี้ราคาก็ไม่สูงฮะ ปอปานี่รับมาถุงหนึ่งนี่ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ ก็อ่ะเหรียญละ อืมไม่มั่นใจว่าสองบาทกาญจนานี้น่าเท่าไหร่เอ่ยฮะหรือว่า ท่านผู้ชมฮะอ่ะเนาะ ราคาเหรียญปัจจุบันวันนี้เอาปปาขายออกให้เหรียญละสิบห้าบาทไม่ผ่านการใช้งานแน่นอนฮะต่อไปถ้าหากมีการซื้อข้าวเนี่ยราคาก็จะต้องต่ำกว่าสิบห้าบาทเป็นอย่างแท้แน่นอนแน่นอนฮะต่อให้เหรียญอยู่ในถุงก็ตามทีนี่คือท่านผู้ชมฮะเนาะ ราคาเหรียญนั้นก็ค่อนข้างจะขยับตัวลงฮะ <laughs> อ่ะเราก็ไปตามสภาพของท้องตลาดท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะกาญจนาฮะสองบาทกาญจนาไม่ผ่านการใช้ฮะสองบาทที่ระลึกโอเคนะฮะจากยี่สิบบาทก่อนๆนั้นอ่ะเหลือสิบห้าบาทปปาขายออกแบบต้นทุนเลยนะคนที่ขายเหรียญช่องปปาเป็นถุงจะรู้ดีฮะนี่ปปาตัดสินใจขายออกต้นทุนเลยนั่นแน่นอนว่าวันหน้าปปาซื้อเข้า เป็นเหรียญหรือเป็นถุงนี่ราคาลดอย่างแน่นอน โอเคเนาะสิบห้าบาทฮะสองบาทที่ระลึกกาญจนาภิเษกอ่ะท่านผู้ชมฮะต่อมาอะไรกันดีเอ่ยต่อมาฮะเป็นเหรียญสิบบาทสองสี่ที่ระลึก สภาพก็ค่อนข้างจะยังใช้ได้อยู่ท่านผู้ชมฮะอ่ะเรามีกันอยู่สักประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองวาระไม่ซ้ำเรามีกันอยู่สองชุดฮะถ้าเดินถึงครึ่งทางเหรียญหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณเหรียญละยี่สิบบาทวันนี้ไม่ถึงครึ่งทางฮะนะปะปาก็ยังรักษาคำพูดก็คือเอาเหรียญละสิบเก้าบาทฮะ ถ้าถึงสามสิบวาระเมื่อไหร่ แน่นอนนะท่านผู้ชมฮะยี่สิบบาทดีไม่ดีจะขึ้นเป็นยี่สิบกว่าบาทด้วยซ้ำถ้าเป็น อี พี หน้าท่านผู้ชมฮะเพราะว่าท่านผู้ชมอย่าลืมนะว่าตามเพจต่างๆเนี่ยขายเหรียญเดียวก็เหรียญนึงก็จะตกยี่สิบเก้าบาทสามสิบบาทสามสิบห้าบาทแล้วนะฮะถือว่าช่องประปานั้นยังไม่ได้แยกชนิดราคาขายนะสภาพสวยๆนี่ท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นแบบเนี้ยนะ ถ้าใครเคยสะสมเหรียญนะเคยรู้ราคาเหรียญมาก่อนตามเพจต่างๆแน่นอนฮะเหรียญหนึ่งสามสิบห้า สี่สิบห้าบาทกันเลยทีเดียวนะฉะนั้น อี พี หน้าเนี่ยปะปาไม่มั่นใจถ้าเหรียญเนี่ยจะหายากนิดนึงเนี่ยท่านผู้ชมฮะ แน่นอนฮะ ถ้าลองเจอกันแบบ สามสิบวาระเดินถึงครึ่งทางเดินถึงครึ่งชุดเมื่อไหร่เหรียญอาจจะเกินยี่สิบบาทเดี๋ยวปะปาก็จะต้องอาจจะขยับราคาเหรียญขึ้นประมาณนั้นท่านผู้ชมเนาะอ่ะวันนี้เราขายกันเหรียญละสิบเก้าบาทฮะมีกันอยู่สิบ สิบสองวาระไม่ซ้ำเรามีกันอยู่สองชุดเนี่ยท่านผู้ชมอ่ะดูลายเนี่ยนะเรามีกันอยู่สองชุดสิบสองวาระไม่ซ้ำสรุปภาพรวมแล้วตกเหรียญละสิบเก้าบาทนะถือว่าถูกมากเลยท่านผู้ชมนะ ถือว่าถูกมากโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะฮะต่อมาท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกเช่นกัน เป็นวาระที่สิบฮะหนึ่งบาทโปรยข้าวสภาพยังสวยอยู่นะเนี่ยท่านผู้ชมดูเอาประมาณเนี้ยนะอ่ะ ตอนนี้ขายอยู่เท่าไหร่ละหนึ่งบาทโปรยข้าวสภาพผ่านการใช้งานแต่สวยอยู่
เจ็ด เจ็ดสิบบาท
ท่านผู้ชมฮะเมื่อก่อนเหรียญละร้อยวันนี้ชัดเจนแล้วว่า เหรียญละเจ็ดสิบบาทฮะโอเคเนาะผลิตมาไม่มากนะท่านผู้ชมนะเป็นราคาขาขาลงของราคาเหรียญเนี่ยถ้าใครสะสมได้ปอปาแนะนำให้สะสมนะฮะดูดูช่องปอปาเนี่ยฮะเมื่อก่อนขายเหรียญละหนึ่งร้อยบาทผ่านการใช้งาน ลงถึงเหรียญละสามสิบบาทเลยท่านผู้ชมนะฉะนั้นแน่นอนว่าช่องปอปาก็รับซื้อเข้าในราคาที่ถูกลงอยู่แล้วล่ะถ้าราคาท้องตลาดขึ้นเมื่อไหร่ปอปาก็ขึ้นนะนะก็เป็นไปตามราคาท้องตลาดเนาะอ่ะประมาณนั้นเหรียญละเจ็ดสิบบาทถ้าเรามีกันอยู่หนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญเรามีกันถึงหกเหรียญนะท่านผู้ชมนะโอเคเนาะใครอยากได้ก็ดูจบก็ไลน์กันเข้ามา ถามไถ่กับน้องแอดมินท่านผู้ชมฮะอ่ะขยับอีกนิดนึงเนาะนี่คือเหรียญสิบบาทสองสีที่ลึกเช่นเดียวกันแต่ว่าผลิตมาอยู่ในโซนของอ่าหนึ่งล้านเหรียญบ้างสองล้านเหรียญบ้างที่ปะปาเอามาทำคลิป ทำคลิปประกาศรับซื้อเป็นเหรียญอ่าเด็ดๆเป็นเหรียญวาระสำคัญร่วมด้วยกับเหรียญเอเปก <laughs> ประมาณนั้นนะแต่ราคาก็ยังไม่ถึงเอเปกฮะเอาใครอยากได้ห้าเหรียญนะห้าสิบบาทเรามีกันอยู่สองเหรียญท่านผู้ชมฮะ ห้าสิบปีสำนักงานคณะกรรมการกับอ่าอ่าบัณฑิตยสถานประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะปอปาจะเรียกไม่ถูกแล้วล่ะสมองมีแต่ชื่อของเหรียญจนจำไม่หมด <laughs> ประมาณนั้นนะฮะช่วยช่วยกันเนาะช่วยกันดูอ่ะช่วยกันดูว่าเป็นวาระอะไรอ่ะสองเหรียญนี้เรามีกันสองเหรียญท่านผู้ชมฮะ เหรียญละห้าสิบบาทเอาไปเลยฮะปกติจะหกสิบบาทนะโอเคเนาะ ท่านผู้ชมฮะเอามาถึงตรงนี้ตรงนี้คือเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกสภาพเขาไม่สวยท่านผู้ชมฮะนะผ่านการใช้งานมาค่อนข้างมากนะอ่ะ ดูกลางเหรียญนะฮะอ่ะดูกลางเหรียญผ่านการใช้งานค่อนข้างมากอันนี้มาดูด้านหน้าด้านหน้าก็ยังโอเคอยู่ท่านผู้ชมฮะนะยังเห็นรูปลักษณ์รูปลักษณ์ชัดเจนกว่าด้านหลังเนาะรอยลบเลือนนั้นน้อยน้อยกว่าแต่ว่าภาพรวมแล้วก็เหรียญนี้เหรียญนี้ตั้งตั้งขายเท่าไหร่เนี่ยในบัญชีอะ ห้าร้อยใช่ไหมอ่ะโอเคฮะท่านผู้ชมฮะน้องแอดมินเขาทำราคาไว้ที่ห้าร้อยนะก็ลองลองดูนะฮะสภาพเหรียญประมาณป่านนี้ดูให้ขึ้นใจก่อนนะดูให้ขึ้นใจก่อนนะถ้ารับได้เนี่ยท่านผู้ชมฮะ ยังไงก็มาคุยกับน้องแอดมินนะฮะผลิตน้อยหายากอันดับที่สองของเหรียญห้าบาทหมุนเวียนโอเคนะฮะเนาะประมาณนั้นต่อมาท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญครองราช ครบยี่สิบห้าปีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังสภาพผิวใกล้เคียงกันฮะทั้งสองเหรียญนะทั้งสองเหรียญสภาพแบบนี้สภาพผิวใกล้เคียงกัน อ่ะใครอยากได้ที่จริงเหรียญนี้ไม่ได้ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะแต่ว่าบังเอิญอาจจะถอดขอกถอดเข้ามาจับดูบ่อยๆเข้าได้เข้าฮะนะอ่าก็อาจจะไม่ใหม่วิ่งวิ่งซะเลยทีเดียวแต่ไม่ผ่านการใช้งาน อ่ะโอเคเหรียญนี้เท่าไหร่เนี่ย
สี่ร้อย
สี่ร้อยใช่ไหม
ลดเหลือ
โอเคท่านผู้ชมฮะอ่ะ ลองดูก่อนเนาะอ่ะจาก จากสี่ร้อยฮะเหลือสามร้อยห้าสิบเฉพาะ อี พี นี้เนาะสภาพเหรียญก็ประมาณแบบนี้ท่านผู้ชมฮะเนาะเขาอาจจะไม่เงาวิงวิงสักเท่าไหร่สภาพเหรียญเหมือนกันเลยท่านผู้ชมนะถ้ามีวิงกว่านี้ราคาสูงฮะเพราะว่าปอปานั้นเชื่อว่าเหรียญเนี้ยเคยติดติดได้รับความนิยมมาก่อนนะเหรียญหนึ่งก็จะอยู่ที่ห้าร้อย หกร้อยเลยทีเดียวฮะสำหรับตามเพจต่างๆถ้าย้อนหลังไปเนาะแต่ปัจจุบันวันนี้ก็ไม่ถึงหกร้อยไม่ถึงห้าร้อยแล้วล่ะนะแต่ต้องให้สวยจริงๆก็ไม่แน่ฮะนะอ่ะง่ายๆว่าเหรียญอ่าของราชสองเหรียญนี้ปอปาขายออกสามร้อยห้าสิบ โอเคเนาะมีกันอยู่สองเหรียญนะฮะ ค่อนข้างจะผลิตเยอะท่านผู้ชมฮะแต่ว่าก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอยู่นะก็ใครที่เข้าใจการเก็บสะสมเหรียญที่เคยที่เคยได้รับความนิยมมาก่อนก็ก็ก็เข้าใจนะอย่าอย่าคิดว่า อย่าคิดว่าผลิตออกมาเยอะแล้วจะไม่มีราคาท่านผู้ชมฮะก็อย่าอย่าตายใจไปเนาะอ่ะตอนนี้กล้องมาจับอยู่ที่เหรียญสิบบาทหายากแปดอันดับ ไม่มั่นใจว่าอนาคตนั้นปอปาจะนำมาแบ่งปันได้มากน้อยแค่ไหนเพราะปัจจุบันวันนี้ก็ได้รับความนิยมแล้วก็เก็บกันค่อนข้างเงียบแล้วท่านผู้ชมฮะก็มีเผยตัวออกมาบ้างแต่จะหาสวยๆนั้นก็ค่อนข้างจะยากเพราะกระแสเหรียญไงท่านผู้ชมกระแสเหรียญแรงมากฮะการที่กระแสเหรียญแรงว่าชนิดราคาใดก็จะทำให้เหรียญในนั้น เก็บตัวเงียบกับเผยราคาออกมาค่อนข้างสูงเนี่ยท่านผู้ชมฮะ เนี่ยปอปานำเหรียญนี่ลองสังเกตดูนะเนี่ยสภาพเหรียญนี่สวยนะเดิมๆสวยนะฮะนะ สำคัญนี่เป็นปีสี่หนึ่งด้วยท่านผู้ชมนะอ่าก็มีกันอยู่สามชุด มีกันอยู่สามชุดสังเกตดูที่สี่หนึ่งนะอาจจะติดนิดนึงแต่ว่าก็ยังยังสวยกว่าสวยกว่าทุกชุดที่ปอปาจัดจำหน่ายมาในราคาชุดละสามร้อย ห้าสิบบาทสูงกว่า ชุดนี้อ่ะช่วยปอปานิดนึงก็คือเป็นเหรียญ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดฮะปอปาขอสามร้อยหกสิบบาทแล้วกันเนาะขอเพิ่มสักสิบบาทนะท่านผู้ชมเพราะว่าโอ้โหท่านผู้ชมฮะเหรียญสวยมากสำหรับปีสี่หนึ่ง อย่าลืมนะว่าปีสี่หนึ่งตอนนี้กระแสเนี่ยถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆก็ตกพันกว่าบาทแล้วท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นกระแสนะก็เป็น เป็นเหรียญที่กำลังจะได้รับความนิยมแต่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนนานแค่ไหนกับราคาที่สูงขึ้นนั้นก็อยู่ที่จำนวนการผลิตอีกครั้งหนึ่ง โอเคฮะศึกษานะศึกษาให้ดีเนาะสำหรับใครที่ชอบสะสมเหรียญอ่ะเรามากันชุดละสามร้อยหกสิบฮะวันนี้ ปอปาขอแล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะใส่ตลับไว้ให้ คือ น้องๆเนี่ยไม่เท่าไหร่ฮะแต่ก็เป็นเหรียญที่สวยอยู่แล้วซึ่งปอปาจะทำการคัดขอบไว้ ตั้งแต่แรกๆนู้นที่ปอปาสะสมนะแล้วเหรียญปีสี่หนึ่งมาปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมฮะดูเหมือนจะไม่สวยแต่ใครได้เจอเหรียญจริงนะฮะ นะก็คือว่าขอบนี่ยังใช้ได้ทั้งหมดเลยนะ เอาง่ายๆเลยสามร้อยหกสิบบาทมีกันอยู่สามชุดใครรับสภาพแบบนี้ได้นะฮะสภาพก็ค่อนข้างดีกว่าทุกชุดที่ผ่านมาสำหรับปีสี่หนึ่งโอเคเนาะใครอยากได้ว่าชุดละสามร้อยหกสิบ เพราะปอปาเริ่มจับเหรียญเข้ามาแพงท่านผู้ชมนะต้องทำใจกับเหรียญที่ได้รับความนิยม เหรียญรับความนิยมนั้นก็แยกแยะกันออกจากเหรียญผลิตมากผลิตน้อยด้วยต่อให้ผลิตมากแค่ไหนถ้าหากว่าได้รับความนิยมเนี่ยท่านผู้ชมอะเหรียญเนี่ยนั้นก็จะมีราคา สูงขึ้นไปเรื่อยๆแต่ อนาคตไม่มั่นใจนะว่าเหรียญที่ผลิตเยอะได้รับความนิยมเนี่ยอาจจะสูงขึ้นได้ไม่นานประมาณนั้นก็ก็อย่าไปจับเหรียญเก็บไว้ถึงขั้นว่าเป็นร้อยเหรียญพันเหรียญนะถ้าเกิดว่าต้องดูยอดจำนวนการผลิตตามไปด้วยอนาคตถ้าดำดิ่งลงขึ้นมาอีกลงมาอีกเนี่ยเท่ากับเราจะถือเหรียญนั้นแบบหลุดต้นหลุดทุน <laughs> โอเคเนาะศึกษาจะเล่นเหรียญต้องศึกษาท่านผู้ชมนะศึกษาทางด้านราคาโอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวปอปามีอะไรก็จะเก็บข้อมูลมาฝากกันบ้างอะไรบ้างมาจัด อี พี ขายของประกาศรับซื้อกันบ้างคลิปนี้ฝากขอบคุณบรรดานักสะสมไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือว่าผู้ขายแล้วก็ บรรดาชาวคอมเมนต์ปอปาสวัสดีตรงนี้ทุกคนเลยนะฮะยิ่งนานวันปอปาก็ยิ่ง มีเวลาน้อยลงนั่นหมายความว่างานในช่องของปอปามากขึ้นก็ไม่ได้เหนื่อยท่านผู้ชมอะแต่ว่าไม่มีโอกาสบ่อยมากนักที่จะเข้าไปตอบคอมเมนต์ฝากสวัสดีกันตรงนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปตอบคอมเมนต์จะเข้าไปพูดคุยด้วย สวัสดีครับ